สองสาม
โอ้รู้แล้วรู้แล้วไปเข้าฉากให้แม่เข้าฉากก่อนรู้แล้วค่ะรัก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 รัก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 อ่ะปากเข้ามานั่งตรงนี้ค่ะเธอนั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้มานั่งข้างแม่นั่งนี้ นั่งลงมานั่งนี่ขึ้นมาอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บนั่งลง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 รอนั่งลงเฉยๆนะไม่เอาไม่กัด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  พัดไม่ได้ละมันกัดไง ไป นี่คือผู้ช่วยแม่โอในการดูแลทำความสะอาดพาเพลินค่ะคุมะเพโตะทิชชู่เปียกสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ นี่ แผ่นใหญ่สะใจมากค่ะขนาด 20 คูณ 25 เซนนะคะในแพ็คนี้ก็จะบรรจุ 75 แผ่นค่ะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนโฉมใหม่นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ใช้ไรสุดๆค่ะแต่คุณภาพยังคงคับซองเหมือนเดิมนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายนิดเดียวค่ะแค่เปิดออกมาแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวแม่โอทำให้ดูว่าจะเช็ดตรงไหนได้บ้าง มาดูวิธีใช้กันเลยนะคะมาเพลิน มาแล้วให้แม่เช็ดตัวให้แม่เช็ดตัวนั่งลงนั่งลงนะนั่งลงอึ๊บเช็ดได้ไหมอ่ะเช็ดได้ไหมนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงมันจะกัดแบบนี้แม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั่งลงนั่งลงนะนั่งลงนะนั่งลงนะไม่ได้อ่ะป๊าเมื่อตอนเช้าเย็นมันเพิ่งลง นั่งลงค่ะ นั่งลงนะ อ่ะนะคะ เราจะเช็ดตัวพาเพลินนะคะแต่ว่าจะเช็ดได้ไหมเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะ ทิชชู่เปียก เช็ดตัวของคุมะเพโตะนะคะเขาเป็นทิชชู่เปียกสูตร anti-bacteria นะคะ อ่อนโยนปลอดภัยมั่นใจได้ว่าไม่ทำร้ายผิวสุนัขเราให้ระคายเคืองนะคะสามารถเช็ดได้ทั้งตัวเลยเดี๋ยวแม่โอทำให้ดูเนี่ยน้องก็กัดไป เนี่ยน้องก็กัดไป เนี่ยข้างนี้ข้างนี้ เช็ดหน่อยเช็ดเต่าเช็ดเต่าเนี่ย เช็ดอุ้งเท้านะคะ คุมะเพโตะเป็นทิชชู่ที่แบบสูตร anti-bacteria อย่างที่บอกแล้วใช่ไหมคะก็ยังมีความแบบว่าบำรุงลึกจากชั้นจากขนสู่ชั้นผิวหนังเลยนะคะ กลิ่นก็หอมอ่อนโยนไม่ใส่แอลกอฮอล์ด้วยค่ะแม่โอ๋อ่ะก็จะมีแบบติดบ้านติดรถติดกระเป๋าไว้ประจำเนี่ยดูนะสามารถเช็ด รอบ ดวงตาได้เลย นะคะแต่น้องเนี่ยน้องเป็นแบบเนี้ยนางแบบจะไม่นิ่งนะคะเวลาแม่โอ๋เช็ดตัวพาเพลินก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะกัดกันแบบนี้นะคะเนี่ยเช็ดได้ทั้งตัวเลยเห็นไหมคะอ่อนโยนปลอดภัยมากมั่นใจเลยนะคะ แม่โอ๋ว่า love สุดๆค่ะ โอเคลุกขึ้น ลุกขึ้นปุ๊บปุ๊บลุกดิลุกลุกทำยังไงลุกอ่ะลุกทำยังไงลุกทำยังไงไม่ลุกนะไม่ใช่ตรงนี้อ่ะ อึบอึบอึบเช็ดเช็ดไปเลยเนี่ยเช็ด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 ไปเลยทั้งตัวนะคะ โอเค มาหอมแล้วขอดูหน่อยสะอาดแล้วมาหอมหน่อยมานี่มารักแม่ก่อนมารักแม่ก่อน พาเพลินมารักแม่ก่อน
ไปรักแม่ก่อนไปรักแม่ก่อนไปรักแม่ก่อน
เร็ว
<laughs> เร็ว
เร็วมา
เร็วไปรักแม่ก่อน
พาเพลินรักแม่ต้องทำยังไงรักแม่ทำยังไงมาก่อนอึ๊บนี่ขอแม่ไม่ได้อ่ะนั่งลงรักแม่ทำไงรักแม่ก่อนรักแม่ก่อนอ่ะอึ๊บรักแม่ก่อนรักหรือรักรักหรือไม่รักมาหอมหน่อยดิมันหอมไหม หอมหน่อยหอมหน่อยโอ๊ยเจ็บ รักกันมากค่ะหอมชื่นใจ สุดๆค่ะบายไปขอดูก่อน มันตัดต่อได้ไหมมันพูดตรงนี้ไม่ได้ไง ในเนี้ยตอนที่เช็ดน่ะ อ่ะมาดูแม่โอใช้วิธีใช้คุมะเพชรตกกันเลยนะคะนี่เปิดออกมาดึงออกมาอ่ะพาเพื่อน มาเช็ดตัวหน่อย ลุกขึ้นมาขอขา นี่ คุมะเพชรโตเป็นทิชชู่เปียกสูตร anti bacteria นะคะ อ่อนโยนปลอดภัยมั่นใจได้ว่าไม่ทำให้ผิวสัตว์เลี้ยงของเราระคายเคืองนะคะ นี่นะเช็ดให้ทั่วเลย แถมยังบำรุงลึกจากเส้นขนสู่ผิวหนังด้วยค่ะมา น้องไม่นิ่งนะคะอ่ะนี่นะเช็ดนี่ให้เสร็จปุ๊บ สามารถเช็ดได้นี่ดูค่ะ รอบดวงตาได้เลยนะคะนี่รอบดวงตาน้องเนี่ย อ่ะกัดไปลูกอ่ะนี่นะคะนี่ นะ คือเช็ดใบหู นี่เช็ดใบหูได้ คือแม่โอ๋อ่ะ มีติดรถติดบ้านติดกระเป๋าไว้ตลอดไม่ขาดเลยค่ะ เลิฟมากอันนี้บอกเลย แล้วก็เนี่ยกระดาษทิชชู่เขาแบบหนานุ่มมากอ่ะ เลิศมากบอกเลยนะคะอ่ะ ไหนดูซิเช็ดตูดเช็ดหลังยางเช็ดหลังยาง มาเช็ดตรงนี้ เช็ดตรงนี้อ่ะน้องนอนนะคะน้องนอนให้แม่เช็ดพุงก่อนเช็ดพุงเช็ดพุงหน่อยเช็ดจิ้มมี่หน่อยอ่ะ เช็ดพุงเช็ดขาเอ้ยมันไม่ใช่ของเล่น อ่ะเช็ดขาหลัง นี่เช็ดขาหลังนะคะ โอเค เดี๋ยว หางหน่อยนึงอ่ะโอเค มาหอมหน่อย มารักแม่ก่อนรักแม่ทำไงรักแม่ก่อนโอเครักแม่หอมแล้วขอหอมหน่อยขอหอมหน่อยขอหอมหน่อยเดี๋ยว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 เพิ่งฟังแม่ก่อนเดี๋ยวให้รางวัลนะมีรางวัลนะ อ่ะรักกันก่อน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 มารักกันก่อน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 มาหอมหน่อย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  เฮ้ยโอเคป่ะโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมแงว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 โอเค โอ้ แม่ตายแล้วโอ้ย โอ้ยพ่อ เจ็บมาดูดิ